สวัสดีค่ะ วันนี้วิมาฉีดยาวัคซีนโควิดเข็มที่สองค่ะ ตอนนี้ก็ฉีดเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอสแตมเปอร์สมุดเล่มเหลือง Sag mal ฮัลโหล สวัสดีครับ
Hallo.
ฉีดยาวัคซีนเสร็จแล้ว หลังจากฉีดเขาก็ให้นั่งรอ 15 นาทีดูอาการ แล้วก็ออกมาข้างนอก เขาก็ปั๊มให้เราที่สมุดเล่มเหลือง หลังจากนี้ไป 2 อาทิตย์เราก็จะได้ใช้สมุดเล่มเหลืองนี้ คือไม่ต้องเช็คโควิด เวลาเราไปโรงเรียนหรือไปซูเปอร์มาร์เก็ต ไปห้างซื้อของ หรือร้านอาหารก็ต้องเช็คโควิด หลังจากนั้น 2 อาทิตย์เราก็ไม่ต้องเช็คแล้ว เราก็พกสมุดเล่มเหลืองของเราไป เป็นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนอกจากพาสปอร์ตของเรา ตอนที่เข้าไปหมอเขาก็ถามว่าเข็มแรกเธอฉีดไป เธอมีอาการผิดปกติไหม เธอมีปวดแขนปวดหัวไหม หรืออาเจียนไหม หรือเป็นยังไงบ้าง วิก็บอกเข็มแรกอาการปกติทุกอย่าง เขาถามเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าเข็มที่สองนี้อาจจะมีอาการปวดแขน หรืออ้วก คลื่นไส้ เป็นอาการปกติแต่ไม่ต้องกลัว แต่บางทีก็อาจจะไม่เกิด ก็รอดูอาการต่อไป ก่อนกลับบ้าน วิกับพ่อบ้านก็จะเลยไปซื้อของที่ร้านขายดอกไม้ ร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้าง วิซื้อถังมาใส่น้ำฝนแล้วคราวนี้ พื้นที่ตั้งเขาไม่ตรง ก็จะไปซื้ออิฐมารองพื้น ตามไปดูเลยค่ะ ที่ร้านเบามาร์ก
Wo sind denn Ytongsteine? Sind die drin vielleicht?
Man, der hat viele, tausend.
Drin vielleicht. So war das.
ได้แผ่นกระเบื้องปูนมาหนึ่งอัน แล้วก็ได้ที่ปลูกดอกไม้มาสองอัน เดี๋ยววิจะเอาไปตั้งเป็นขาตั้งของถังน้ำ เพราะถังน้ำเขาไม่ตรง <laughs> ได้ลาเวนเดอร์มาสองกระถาง วิจะเอาไปปลูกเสริม ที่เขาตาย นี่ให้พ่อบ้านจัดการไป เข้ามาในรถก็ต้องเช็ดมือก่อนด้วยแอลกอฮอล์ แล้วค่อยถอดหน้ากากออก พ่อบ้านเอารถไปเก็บ ซื้อของเสร็จแล้ว คราวนี้ก็กลับบ้าน ตอนนี้ก็ 1 ชั่วโมงผ่านไป ไม่มีอาการอะไร ก็รู้สึกแค่อาการตอนเข็มฉีดลงไปเจ็บๆ นี่พ่อบ้านเอากล่องใหญ่ก่อน เปิดออกมา นี่เขาก็บอกว่า große N โอ้ นี่เลยใหญ่มาก Kann ich zusammen?
Nee.
นี่ อือฮึ ตู้ละกล่อง นี่พ่อบ้านก็มาทำการอันนี้ให้เสร็จ ยา ไอแพ็ค เขาก็ว่าอย่างนี้ กล่องที่สอง S
Achso. Das ist zu klein. M.
Ja?
Ja.
Passt das?
Keine Ahnung.
Passt gut. ใส่ได้พอดีเลย <laughs> โอเค พ่อบ้านก็ไปทำแบบการต่อ โอเค Yes พ่อบ้านก็จะเอาอันนี้ บัตรสมาชิก สะดวกมาก เราไม่ต้องเข้าไปในร้าน เราก็รอดูทำการอยู่ หมุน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  Fertig? อันเด็ด เขาก็จะให้เรา เขาจะส่งอีเมลไปให้เราที่บ้าน สวัสดีค่ะ วิก็จะมาอัปเดตอาการหลังจากไปฉีดวัคซีนโควิดมาเข็มที่ 2 เสร็จเรียบร้อย วิไปฉีดเมื่อวันที่ 7 มิถุนา วันนี้ก็วันที่ 24 มิถุนาแล้ว ผ่านไปได้ 17 วัน วิกลับมาวันแรกหลังจากฉีดยา ไม่มีอาการอะไร พอวันที่ 2 ก็ไปโรงเรียนปกติ กลับมาจากโรงเรียนก็กินข้าวเข้านอนปกติ พอตื่นมาเช้าวันที่ 3 รู้สึกว่ายกแขนไม่ขึ้น ปวด ก็เลยคิดว่านอนทับแขนตัวเอง ก็เลยจับจับดู เอ๊ะ เป็นคล้ายๆ ลูกหนู วิก็เลยคิดว่าอาจจะเกิดจากอาการของวัคซีน ยกได้แค่นี้ แต่ยกขึ้นสุดไม่ได้ ก็เลยคิดว่าเป็นอาการของยาวัคซีน ก็เลยกินยาแก้ปวด 1 เม็ดตอน 2 โมงเช้า หลังจากนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะ ทำความสะอาดบ้าน รดน้ำต้นไม้ แล้วก็ง่วงนิดหน่อย พอตอนเย็นก็นอน เข้านอนปกติ ตื่นเช้ามาวันที่ 4 อาการปวดก็เริ่มหายไป ก็ยกแขนได้ขึ้นมากกว่าเดิม แต่ก็ยังรู้สึกแข็งๆ นิดหน่อย พอวันที่ 5 ก็ไม่มีอาการอะไรละ ก็คือปกติ ตอนนี้วิก็ฉีดได้ครบสองเข็มแล้ว ก็ใช้ชีวิตได้ปกติ แต่ก็ยังต้องใส่หน้ากากอยู่ แต่ก็ไม่ต้องตรวจ ตอนนี้วิก็ฉีดครบสองเข็มแล้ว ไปไหนมาไหนก็ต้องพกสมุดเล่มเหลืองแบบนี้ไปด้วย <laughs> วิเอาใส่ถุงพลาสติกไว้ เดี๋ยวเขาจะดำ เดี๋ยวเขาจะขาด นอกจากพาสปอร์ตที่สำคัญ สมุดเล่มเหลืองเราสำคัญมาก เพราะเราจะต้องยื่นเขา ถ้าเราไม่อยากพกสมุดเล่มเหลืองแบบนี้ เราก็สามารถไปโหลดได้ เราเอาเล่มเหลืองของเราไปที่ร้านขายยา แล้วก็ให้เขาลงทะเบียนให้เรา เขาจะมีรหัสที่เราฉีดยามา แล้วเราก็เอากรอกเข้าไปในมือถือ วิยังทำไม่เป็นหรอก เดี๋ยวจะให้แฟนทำแล้วเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดู แล้วอีกอันนึงเป็นแอป เวลาเราไปร้านอาหารก็ให้โหลดลงที่โทรศัพท์เหมือนกัน จะเป็นโค้ด นี่ก็ยังทำไม่เป็น แต่จะให้แฟนทำให้ เวลาเราไปกินข้าว เราก็ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียน แล้วก็แค่แคป แล้วก็รหัสของเราที่อยู่อะไรก็จะเด้งไปที่คอมพิวเตอร์ของร้านอาหารนั้นๆ เดี๋ยวถ้าทำวันไหน เดี๋ยวจะถ่ายคลิปวิดีโอให้ดู อันนี้ต้องรอสามีทำให้ เพราะทำคนเดียวไม่ได้ วิไม่เก่ง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไร มาเล่าประสบการณ์การฉีดวัคซีนโควิดให้เพื่อนๆ ฟัง ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่กดติดตามและกำลังใจค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ